โอเค ครับ
พี่เดี๋ยวเอาให้รับมอบน้ำเลย เย็นอยากให้อยู่ข้างใน
อยู่ในนี้ผมกะว่านะที่คิดไว้นะ
อยู่ในนี้ที่นายกวางไว้
สักครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วผมจะเรียงเก้าอี้นะฮะห่างๆหน่อย
นั่งข้างนอกได้ตรงเต็นท์ได้
จะร้อนหน่อย
แต่ร้อนหน่อยแต่ว่าแป๊บเดียวที่15 นาทีเพราะข้างในเนี่
แค่ 15 นาที
ยเราใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเฉพาะฉีดอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวคนไม่พอคนเยอะ พอนะท่านนะถ้าอย่างนี้โอเค
งั้นเดี๋ยวฉีดข้างในทั้งหมด
ครับ แล้วเดี๋ยวในนี้เดี๋ยวผมพ่นฆ่าเชื้อทั้งหมดเรียบร้อยทั้งหมด
โดยที่ไม่วัดข้างในครับ
มี
นะ
อะไรนะน้ำหนักส่วนสูง น้ำหนักส่วนสูงความดันชีพจร
น้ำหนักส่วนสูง ไปจัดการข้างนอกเลยคำแนะนำ
อ่ะดู จุดเช็คเอาท์นะ
ใช่ค่ะ
มี
มีเน็ต ตรงเช็คเอาท์เนี่ยเป็นการสิ้นสุดกระบวนการแล้วเป็นการที่ส่งชื่อเข้ากระทรวง
เรียกปลัดขึ้นมาข้างบน
ปลัด
ปลัดเชิญข้างบน
เชิญข้างบนเลยปลัดเชิญ
เราจะเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัววัดผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองดูที่อายุก่อนไหมถ้าพิจารณาคนอายุ50ขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะได้มีสัก400-500 คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยแต่ละเขตคงจะไปดำเนินการเองนะครับ
ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ท่านนายกแจ๊สนะครับและคิดว่านี่เป็นการทำครั้งแรกและคิดว่าเราจะออกหน่วยไปเรื่อยๆเพื่อให้ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางระบบกันนะครับครับ ตอนแรกก็ ท่านนายกอบจ.นะครับก็ทำหนังสือถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อขอรับการสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนบุคลากรคนทั่วๆไปของจังหวัดปทุมนะครับ ก็เมื่อวานท่านเลขาอาจารย์ทิมานนท์ก็ได้กราบ บังคมทูลพระองค์ท่านนะครับพระองค์ท่านจึงให้เป็นหน่วย วัคซีนพระราชทานมานะครับเพราะฉะนั้น ก็จะต้องมีพิธีนะสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณในวันเสาร์นะครับที่มีการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็การออก หน่วยฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นครั้งแรกของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับที่จะทำให้ประชาชนที่อยู่รอบๆนะครับได้รับวัคซีนนะครับ และโดยเฉพาะ วังของพระองค์ท่านอยู่ในเขตปทุมด้วย ครับ
ถือว่าเป็นโครงการแรกเลยที่พระราชทานออกมาฉีดข้างนอก
ใช่ครับเป็นโครงการอันแรกเลยที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาฉีดวัคซีนให้ข้างนอกราชวิทยาลัยครับ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้นะว่าอันเนี้ยนะเป็นเนตรพูดเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือเลยนะล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีนะครับที่ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ได้ลงมานะเป็นตัวแทนลงมาฉีดวัคซีนครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะในทีมงานของคุณหมอนิธิมหานนท์นะและโดยเฉพาะการประสานงานของท่านพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค นะครับอันนี้ซึ่งทางอบจ.เนี่ยเมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้แล้วเนี่ยอบจ.จะทำให้ดีที่สุด นะครับไม่ให้เสื่อมเสียพระเกียรติของพระองค์ท่านโดยเด็ดขาดและจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานี ให้ทัดเทียมกันนะก็คงมีครั้งต่อไปอีกเพราะต้องมีโดสที่1โดสที่2นะแล้วต่อไปกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมต้องการให้บุคลากรครูก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโรงเรียนเด็กจะเปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวมันอันตรายนะต่อไปก็อาจจะเป็นที่ผมเคยพูดไว้ไงถ้าบุคลากรครูจบเนี่ยก็จะเป็นแม่ค้าในตลาดเพราะว่ามันติดต่อเนี่ยการติดระบาดเนี่ยจากแม่ค้าในตลาดทางนั้น นะฮะไม่ได้ติดต่อจากที่อื่น นะในปทุมธานีนี่คือสภาพในปทุมธานีโอเคนะครับขอบคุณมากครับ